ไปแล่แค่พังงากันมั่งค่ะ ไปแล่ซีซั่นของจังหวัดพังงานะคะท่านผู้ว่าราชการก็ได้เปิดรำวงเวียนครกนะได้ฟังชื่อนี่แหละนุกตุกแห้งค่ะ
ครับ อืม ครับ
เป็นการรำวงเวียนครกการกุศลในงานเมืองแห่งความสุข และงานกาชาดจังหวัดพังงา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แรกคืนวันจันทร์ที่สี่เมษายนที่ผ่านมาค่ะที่สนามศาลากลางจังหวัดพังงานะคะลั่งเกาภายในงานเมืองแห่งความสุขและงานกาชาดจังหวัดพังงาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จัดงานนี้ขึ้นเพื่อที่จะจัดหารายได้ช่วยกาชาดและก็กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม จัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเมษายนกันเลยนะคะ โดยนายจำเริญทิพยพงษ์ธาดา ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยนางวิภาดาทิพยพงษ์ธาดา นายกเล่ากาชาดจังหวัดพังงาเข้ารวมรำเปิดรำวงเวียนครกการกุศลซึ่งจำหน่ายบัตรในราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทต่อหนึ่งรอบค่ะ ก็มีพี่น้องประชาชนสวมใส่ชุดสีสันสวยงามนะคะ ตามภาพที่เห็นเลย เป็นสไตล์มนรักลูกทุ่งรวมรายรำออกสเต็ปกันอย่างนุกน่านค่ะ เป็นวงกลมมุ่นรอบครกตำข้าวที่ว่าว่างอยู่ตั้งกลางวงส้มชื่อรำวงเวียนครกนะคะ
อืม
รอบเมาก็มีนะ ถ้าพี่เบาเกลี้ยงไปเอารอบเมาไปเลย
อืม
สองพัน
ครับ
ถึง ห้าพัน บาท
โอ้โห
จากผู้นำท้องที่ผู้บริหารส่วนท้องถิ่นให้กับผู้ร่วมงานรำกันแบบฟรีๆไปเลยค่ะ
ครับแต่ว่านี่นะอำเภอขึ้นโรงเพลงก็มีนะ
ค่ะ
นะครับผู้ว่าพังงาเนี่ยแกก็บอกว่าได้เชิญชวนประชาชนเจ้าหน้าที่หน่วยงานและก็อสมนะครับผู้นำชุมชนตลอดจนชาวบ้านทุกๆคนได้มาเที่ยวงานกาชาดของจังหวัดกันเพลิดเพลินครับเสียงเพลงจากรำวงเวียนครกเป็นวัฒนธรรมของภาคใต้ครับสร้างความสนุกสนานให้ได้ผ่อนคลายหลังจากเหนื่อยกันจากโควิดมาตลอดทั้งปีรวมทั้งจับจ่ายซื้อสินค้าจากพ่อค้าแม่ค้านะครับที่นำมาขายกันมากมายช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเราให้ดีขึ้นนะครับนะ
อืมนั่นคือความสวยงามที่เกิดขึ้นความนุกนะ
อ่าแต่ ครับ
ชอบไหมบีบอกเลียงรำวงเวียนครก
นุกแล้วเป็นคลอกชอบเลย
กี่รอบดีแต่ว่าไป
หลายรอบและดอกผักบุ้งนั้น
<laughs> น้อย